ผมนายนิรันดร์ป้อมน้อยนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสวนหลวง ในนามของคณะผู้จัดและเข้าร่วมกิจกรรมฟื้นฟูคุณภาพน้ำคลองราษฎร์นิยม โดยใช้ผักตบชวา องค์การสมุทรสาครรักสิ่งแวดล้อมเพื่อลดโลกร้อนขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอกระทุ่มแบนเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติเราเป็นประธานในพิธีในวันนี้ จังหวัดสมุทรสาครได้ให้ความสำคัญกับปัญหาน้ำเน่าเสีย ในคลองภาษีเจริญและคลองสาขา ที่ส่งผลกระทบและสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนในขั้นวิกฤต ที่ผ่านมาทุกภาคส่วนได้มีการดำเนินการกิจกรรมการขับเคลื่อนตามบทบาทหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด จนถึงปัจจุบันภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการเฉพาะกิจแก้ไขปัญหาคลองภาษีเจริญและคลองสาขา ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธาน และมีการประชุมมาทุกเดือน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสมุทรสาคร ได้ร่วมกับเทศบาลตำบลสวนหลวง และสภาองค์กรชุมชนตำบลสวนหลวง จัดให้มีกิจกรรมฟื้นฟูคุณภาพน้ำ โดยให้ใช้ผักตบชวา และได้เลือกคลองราชนิยมในเขตตำบลสวนหลวง เป็นพื้นที่นำร่องดำเนินการ โดยนำแนวคิดการใช้ผักตบชวามาบำบัดน้ำ ตามแนวทฤษฎีการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บึงกระสัน มาประยุกต์ใช้ในการฟื้นฟูคุณภาพน้ำ เน้นการส่วนร่วมจากชุมชน ซึ่งนอกจากช่วยปรับปรุงคุณภาพน้ำที่ดีขึ้นแล้ว ยังช่วยลดปริมาณผักตบชวาที่เป็นปัญหาในการเกิดขวางทางระบายน้ำอีกทางหนึ่งด้วย